สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาอยู่ในช่องของขวัญ น้องหาย น้องหาย อ้าวชมซื้ออะไรมาน่ะ น่ากินมาก อันนี้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ในช่องของขวัญ
ชมจัน Channel ค่ะ
Channel นะคะ วันนี้เราจะมากินอะไรเนี่ย
ได
เดี๋ยว
ฟูกุ
เปิดกล้องเลย ไดฟูกุนะคะไดฟูกุอันนี้
เหนียวมากค่ะ
ซื้อมาจากเซ็นทรัลนะคะ ราคา 109 บาท
โหหนูดัง
ไซ ส์ M มาแกะกันเลย
หนูนี่ก็อุ้มนี่
อย่าไปว่านี่
แกะไม่ออกครับ
ก็มีช้อนนะคะ
โอ้ย
อย่าเพิ่งราดซอส มาลองกินแบบ original กัน ลองกินแบบนี้ ทุกคน
ไม่เขาไม่ได้กินเค้กเขาช้อนนะเขาใช้มือ
ไม่เป็นไร
แต่มันได้คำเล็ก
เปรี้ยว ฝั่งนี้ จะเป็นสีเขียว ฝั่งนี้จะเป็นสีชมพูใช่ไหม มันจะเปรี้ยวๆ
เอาหุ่นไปนะครับนี่แหละ
พอดีมันมีเสียงหนูนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ เราจะมากินสีชมพูกันเถอะ อันนี้เราจะสั่งเป็นไส้ ข้างในจะมี องุ่นไส้นะคะสตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่นะคะ
ต่อไปก็ราดซอส
เดี๋ยวลองกินแบบสตรอเบอรี่ เดี๋ยวมึงได้ อร่อยมาก มันยืดอะในปาก คือแบบละลายในปากเลยงั้นเดี๋ยวเราจะมาราดซอสกันเลย โอเค เดี๋ยวน้องมานะ น้องไม่รู้ไปไหน อร่อยมากเลยทุกคน อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นซอสช็อกโกแลตนะคะ มันมีหลายซอสแต่ เลือกเป็นช็อกโกแลต ไดฟูกุนี่อันใหญ่มากเลยนะคะ ไซส์ M One two three four five
เฮ้ยมอบของรางวัลให้เสร็จแล้วค่ะ
อะไรดูสิชม โอ้
ขอลองกินแบบราดซอสหน่อยเออยังไม่ได้กินเอ้ย กินกะละแม เฮ้ยกะละแมไปกินกะละแมแป๊บนึงคน
ผมเพี้ยนไปแล้ว
นี่ค่ะกะละแมของเรากะละแมติดตูด ติดตูดติดตูดกะละแมอะไรก็ไม่รู้ชอบร้องอยู่เมื่อก่อน ไหนบลูเบอร์รี่ไม่เห็นเลย รู้สึกแบบ อร่อยแด่
อันนี้โอริโอนะคะคลุกมัน
เฮ้ยมันเป็นอะไรไปมันคัดออก
อุ้ยยืดอ่ะ ลองดูฝั่งนี้บลูเบอร์รี่ชม
มันไม่ค่อยมีบุบ พูดยังไม่ขาดคำค่ะทุกคน
แป้งรสชาติมันเหมือน อะไรไม่รู้อะอะไรสักอย่างนี่แหละ
แป้งมันนุ่มเหมือนฟูฟูเลยทุกคน
หืม
ไว้น่ากิน เอาแล้วน่ากินแล้วทำไมไม่กินอ่ะทุกคนเนี่ย
อร่อยมาก
มันเด้อโซดาปั๊บ
อันน่าเชื่อครับ
วันนี้เรามากินเราไม่ได้ไปเต้น
เออ
ทุกคนได้ดูคลิปที่หนูเต้นยัง กอดกันจะโตไวอยู่แล้ว
อะไรอ่ะคลิปไหน
ถ้าคนที่ไหนได้คนเรื่องรู้สึกมากกอดกันกอดกันกอดกัน
เออ
เอาอะไรรู้
ทุกคน
เป็นอยู่แล้วไหมนี่
มันเป็นอยู่แล้ว
เป็นตรงไหน
ไม่เรายังไม่ได้ทำอะไร น้องแค่เอาไปดูเฉยๆ
เอ้า ทุกคนตอนนี้เราจะเล่นม่วน
อ๋อ
แบบว่า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กัน คนกันนะคะอ๋อ
มันแปลกๆอ่ะ มันโดนอะไรแปลกๆ
มันจะแบบประมาณนี้ เมื่อกี้ป๊าป๊ามา ป๊าป๊ามา อันนี้ เราจะเล่นมั่วนะคะด้วยกันจะได้คะแนนกี่คะแนน นะเราจะเล่นมั่ว แบบว่าแบบ Google ติดตั้งแอป เดี๋ยว ทุกคน รู้ไหมที่เซ็นทรัลอะ
มีแบบนี้ด้วย
เราไปซื้อมา
แล้วไปชาร์จแบตกัน
ความจริงมันมี2ร้านนะแต่เราเลือกร้านอันนี้ โอ้ ว้าว มันต้องคลุกด้วย แบบนี้ ทุกคน นะ เราคิดว่าอร่อย ทุกคนคิดว่าวันนี้สองคนจะกินหมดไหม รับรองว่าไม่
ฮะเสร็จแล้ว ใช้แป๊บเดียวเต็มแล้วพี่ ทุกคนใช้แป๊บเดียวเองเต็มแล้ว
งั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
ขอบ คุณค่ะ บ๊ายบาย